วันนี้นะครับไปได้ ตัวปั๊มน้ำนะครับ เขาบอกว่าเป็นเครื่องปั๊มน้ำอัตโนมัติ เครื่องปั๊มน้ำดื่ม นะสำหรับปั๊มน้ำในถัง นะ ที่สูบน้ำ smart ไร้สาย นะ ผลิตจากนะครับวัสดุอนามัยแบบชาร์จไฟ USB นะผลิตจากพลาสติกคุณภาพเกรดอาหาร A ไร้สารปนเปื้อน ประหยัดเวลาและสะดวกในการดูดน้ำออกจากถัง มีสวิตช์ควบคุมการเปิดการปิดนะรองรับการใช้ได้กับถังหลายๆประเภทนะครับ เขาบอกว่าสามารถใช้ได้กับขวดน้ำและถังน้ำขนาด 4.5 ขนาด 5 ขนาด 7.5 ขนาด 10 ขนาด 11.3 ขนาด 15 ขนาด 18.9 ลิตรนะ ตัวปั๊มหัวสแตนเลสสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ ชาร์จไฟผ่าน พอร์ต USB ง่ายได้นะฮะขนาดเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบา ใช้งานและพกพาสะดวกง่ายนะครับ ขนาดไม่ใหญ่ ก็ใช้พลังงานอยู่ที่ 1,200 มิลลิแอมป์ นะฮะ3ใบพัด USB Socket นะครับ แล้วก็มีไฟ นะครับแสดงสถานะครับใช้แบตเตอรี่แบบชาร์จได้ครับ ใช้แบตเตอรี่แบบชาร์จได้คือไฟหมดก็สามารถชาร์จได้ นี่ไปได้มาครับ ยี่ห้อ TSM ครับ TSM นะครับ S01 ครับ เดี๋ยวดูกันครับข้างในมีอะไรนะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ นี่น่าจะเป็น นะครับ สำหรับ การควบคุมทิศทางน้ำออก แล้วก็มี สายพลาสติกนะครับ สายดูดน้ำ ครับเป็นสายดูดน้ำ นะครับน่าจะ เชื่อมนะครับข้างหน้า น่าจะเป็นฝั่งนี้ ฝั่งเมื่อกี้ เป็นฝั่งทางเข้านะครับ โอเค แล้วก็มี สายนะครับ USB หัวก็เป็นหัวโทรศัพท์ทั่วไปครับสามารถ เอาไปเสียบ นะครับ ทางฝั่ง USB กับโทรศัพท์ได้เลยนะครับ นะฮะตรงนี้นะครับ โอเค มีแค่นี้นะครับ งั้นก็ลองดูครับ ทำงานครับ ลองดูที่ว่ามีแรงดูดไหม ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานจริงกันดูนะครับ โอเคครับมาลองดูกันเลยครับ น้ำดื่ม ยาวไปนิดนึงครับ เดี๋ยวลองดู อ้าว ติดหัวตัวนี้ ติดหัวตัวนี้ครับ งั้นก็จัดการ ออกเลย บากตรงนี้ออกหน่อยครับ หลังจากที่มันติดหูนะครับ ก็ ไปบากออกตรงนี้ ลองดูใหม่ ก็น่าจะได้นะครับ ทดสอบดูนะครับ น้ำออกแรงดีใช้ได้นะครับ สะดวกสบายดีครับ เข้าท่าดีนะ โอเคครับ ทดลองใช้ไปสักระยะหนึ่ง แต่ก็รู้สึกพอใจครับ